โมแมนโมอย่าเปิดกว้างอย่าเปิดกว้างเห็นว่าฉันบอกแล้วฉัน
เลยอ้วนคุณแม่ทำอะไรคะ
กำลังน้ำแข็งใส่น้ำค่ะแล้วก็จะ
ใช้ว่ารถตู้เล่นสงกรารมาได้พี่น้องคิดผิด นี่แหละรถเล่นน้ำของแท้เล่นแล้วก็ลบหมู
มูสีดมาได้ค่ะมูเอาขึ้นมาได้ประมาณปิดประตูกระจกไว้
ลูกสาวสั่งมาว่าให้เอาปืนกลับมาในสภาพเก่า <laughs> ค่ะอีน้องกี้เอาคืนมาให้รอน้ำเด้อนะแบบเลิศสั่งสั่ง
เฮ้ย โอ้ยน้องเห็นเนี่ย
แล้วว่ากันมาหรือเปล่า
ยะ
แล้วนะคะ
โอ้ย
พี่มาร์ค
คือเป็นบ้าบ่
อันนี้อันนี้แห้งเย็นกว่าค่ะ
รถโล่งว่างตายได้สูงเย็นเนี่ยนั่น อย่าหาท บ้าเปิด
วันนี้เธอต่อน้ำแข็งใส่บักหลายหนึ่ง
เออ ก็จะของเอาใส่หมูน่ะจะของยังมาหมูมาหยินมา
โอ้ยกูตั้งหลักคนขับรถเนาะมาเชื่อให้ซื้อสัตว์กูรถแม่ตื่นตื่นแน่เว้ย
ทีมสงกรารนะคะ
เตรียมค่ะเตรียม
ใครได้ตื่นตะโต
เตรียมโตเตรียมโต เดี๋ยวใกล้
วิดอกคูณอ่ะ
เราคุณงามเนาะ
จะงั้นมูจากย่ามปิ่นเนาะดอกคูณ
อืม
พอเดือนเมษามันเป็นโรดพี่น้องถ้าผู้ใดไปบอกไปแต่งมัน
เอาก็คือแต่งย่ามันบักม่วงบักมีออกกันละ
รถดูวันแหม่หนูมีสติ
แต่ว่าก็สวยจริง
แล้วไปดูเรียบร้อยเนาะ
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางเดี๋ยวเราจะไปหาเป้าหมายนะคะ เจอกันค่ะ รถหนามแสงทองฟินแลนด์
อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
ไปบอกว่ารถตู้เล่นมาได้
อยู่แม่อย่าอยู่
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ยปวกมันเดียว
เดี๋ยวลูก
ใส่หัวแมนมันหู้หน่อยบางทีละฟรีฟรีๆอยู่
มันลงแห้งแหม
แสดงว่าอันนั้นอันนั้นเป็นที
บ่มีอย่าง
แล้วก็น่าจะ
โมแมนมันล่มแห้งมันคือมันออกหน่อยละมันก็เลยกระจาย
แต่นี่คือออกอะไร
ต้อง จอดไฟแดงจอดไฟแดง
อุ้ย
นั่นเห็นบอกมันจะมาออกหน่อยว่ะมันออกแห้งอยู่
ได้มา ก็เย็นดีนะ
ล่าสุดเป็นกัน
ว่ากันตะวันจะไหวว่ากันนี่
นี่ว่าคือเย็นเนี่ย
กูสนุกแค่ปกติเนาะ
น้องมูหอดบ่เย็น
เพิ่นต่อน้ำแข็งใส่มาสั่น
เรียกว่าเย็นต่อห้องเย็นเรียกว่าเย็นต่อกูเกือบตายโรคความว่าเย็นต่อ
เดี๋ยวเจอ ตามหาเป้าหมาย แบบสูตรชีวิต
อุ้ยผู้บ่าวผู้บ่าวคุณมาจอดเนี่ยบอกพี่ผู้บ่าวน่ะ
เหยียบสุดเลย
ซื้อเตาไปเลย
โอ้โหแล้วมือนี่กูจอดอยู่นี่ ข้างนอกผู้สาวทำหน่อยเอ้ย
อืม
ข้างนอก
เจอเจอของจริง
สารค่ะ
ปลายทางเราวันนี้คืองานที่สารคามนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันได้ผู้ใดเห็นรถตู้ก็จอดยิ่งรถเด้อพี่น้องเด้อ
ไฟแดงเจอกันก่อนไฟแดงเจอกันเลยไฟแดง
ข้างในนี้มีปืน
สารคามน้ำไม่ต้องอาบ
เตรียมตัว
เล่นกูเราบอกไว้มาเล่นบอกนึงอยู่นี่
นี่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 ข้างหน้านี่แม่
เล่นบอกนึงกัน
ได้
กูเราบอก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องเปิด
กูต้องหาจากกูบลับเบิดเดี๋ยวเฮ็ดหยังอยู่
ไปแม่เจอกัน เอ้าผู้บ่าวหัวโลปะนึง
ข้าให้ผู้บ่าวท่าแป้งพี่น้อง
อุ้ยคุยต่อ
อุ้ยมันไม่ขันมันไม่ขันอย่าเปิดนะ
ช่วยมา
เปียกรถนะครับมองขันมันเนี่ยพุ่น
บนแล้ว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 
เปิดเร็วเปิดเร็วสิ
โอ้แมนมองอย่าเปิดกว้างอย่าเปิดกว้างเห็นว่าฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้ว
ปิดจะได้อะ
ฉันบอกแล้ว
เดี๋ยว
ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วฉันบอกว่าอย่าเปิด
เจ้าอะไรเนี่ย เจ้าเนี่ยปืนเห็นเห็น
โอ้ยคุณคือขาวดีแท้
ช่องปิด
ตุ่มมาบาดเดี๋ยวอีมาห้องแองรถสีผู้เบาสีผู้เบาสีผู้เบากัน
อ้าวกระเตือน
น้ำเท่าน้ำมัน
คือเตือนแท้
แข็งเลยเด้
ว่าใจลาย
จ้าเงินหมดใจเขา
เติมแล้วไปมาเนี่ย
เอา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 มาเนี่ย
เติมแล้วก็ป้าย
เอาใบนี่หน่อย
วู้
เอาใบฮะ
เปิดเปิดดากเปิดดากเล่นสงกรานต์
ป้าปาคือยิ้มอารมณ์จออะ
ใช่ผมเรา
บ่ทันเอาเอาจิ้วบ่ทัน
อุ๊ยมองผู้เบาหลายๆนี่คือว่าจอด ศูนย์นะเนาะ
นี่เลยชาแนลว่ะ
จอดเติมน้ำมาค่ะบึ้มบึ้ม
บัดมองผู้สาวอ่อนมองชะนี่น่ะจอดดีดีโซเฟอร์
เออพัวกันเซียนเห็นหมูเบายังเหยียบออก
มองผู้เบาหลายๆบ่เคยจอด จอดบานจอดมองชะนี่ จอดให้เขาสาดน้ำใส่ครับเปียกบ่ได้รถตู้
แล้วเตี้ยแล้วบึ้มเลยดี
แบบมอนยอด แต่ว่าอีไหนก็คือเต็มเต็มถังเลยอ่ะ ตอนนั้นอะแบบเต็มคาราเบลน้ำฟง
ทางไหนขั้นแนวนี้ซื้อมาขี่เนี่ยมันต้องว่า
ใช่
ขี่บ่เบิด
เอาขี่ไปเล่นใหม่ไหม
โอ้ย
เอ้ย
เล่นใหม่ก็บ่ทันดอกรุ่นนี้ มันบ่ฟง ต้องรถอีแม่นะจังฟง
แมวเดียว
รถอันนี้เด้อเหยียบบ่ทันใจเล่าใจ นี่มันสีผู้บ่าวผู้บ่าวโอ้ว่าสัน
อีด้วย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 
จอดละ
ว่าว่าแบบยามือ
เขาถ่ายอยู่เขาถ่าย
ข้าจะบอกมือนะไม่บายผู้บ่าวเขาก็เลยสิ
ก็ตามไม่บายผู้เบา
สาดน้ำเขา
กูบอกไงเนี่ยเราเจอ
น้ำเป็น
เขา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 แค่อีเดี๋ยวเขาใส่เมื่อเลย
ว่าจะหน้าปากเว้ยน้ำเย็นไหล
หวาน
ติดไฟ
ห้องว่าสั่น
ติดไฟแดงเนี่ย
จักใส่กับมอนใส่บ่มีจ้าค่ะ
ผู้ใดเลี้ยงค่ะ
มึงว่านเขาเด่นบนเรื่องมึงหนึ่งวันเด็กไปเด่นวัน
โอ้ย
วางว่าอึด
ไม่เคย
ติดไฟแดงเออนี่
แนวเด่นเลย
มีความรู้สึกยังไงคะ
หัว
เปิดเปิดเปิดตรงนี้ อุ้ยมันตามน้ำของคู่น้ำของคู่
เอาเลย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 ไม่เห็นเท่าดอก
โอ้เดี๋ยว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 
ไม่มายัง
เข้าเดินห้อง
บอกว่าจะกินเนี่ยใส่หูหมูหันจริงด้วย
ขอบคุณแทน
ต่ำล่อค่ะ
อำลอ
พูดการคอยจนคืนเลยนะนี่
โอ้ยสบู่ไส้เนาะ
ไว้
อุ้ย
อุ้ย
ช่วยพา
ช่วยพา
ข้าในก็ด่างโตเนี่ยจอดรถได้ไหนจอดรถดัง
เหรอ
นั่นนั่นนั่นอยูรถนั่นอยูซาเล้งนั่น
ค่ะขอโทษ
มันจากว่าเขาเห็นอย่างก่อนว่าเรา
นี่อยู่กกโพข้างหน้านี่แม่
เรารถไปทำทางไง โอ้ยผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
แม่นบ่
วินวินวิน
วินวิน
ไม่ได้ด้วย
บุญบุญพาไปบุญ
มีน้ำอยู่บ่
มาดึก
เดือโอ๊ยโอ๊ย
เอาเอาเลย ว่าอย่างไร
อุ้ยเขาเตรียมการไว้เลยยังมันตายบ่ห้อง
นี่นี่นี่ นี่ก่อน
ค่ะบ่ได้บ่ได้ไม่ยังไปเลยก็เจ็บอยู่
รถเข้าไปรถ
แนวผิดจังหลายเฮารู้ค่ะ
แสดงว่ามือนี้พุ่นเขาเล่นแต่ทางพุ่น
รถ
เขาเล่นฟังบนหลายเนาะ
กลับมายังเด่น
ถ้าตอนนี้มันบ่มีบังเอิญเฮาก็
เออกลับมาให้จังเด่นข้างบนเลย
นี่ผู้เบาผู้เบาโอ๊ยบ่ถึงบ่ถึงแท็กซี่ผู้เบา
หัวกระเหยียบหัวกระเหยียบกันแต่ออกห่าง
เอาเขาอยู่ยังไงอยู่ที่ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดลงคลองนะคะ
สุดติ่งก็ดิ่งแมว
แม่
ผู้ประสงค์ยาวมาผู้ประสงค์
หัวอาวุโส
เงี้ยวครับเงี้ยวครับเอาบอกว่าเหล็กมึงก็เหี่ยวดูแท้
หมดเลย
เปิดเปิด
ผู้เบาพ่อใจลาย มันพ่อใจลาย
อุ้ยนี่ลากระทงชิวก็บอกเฮ้ย
นี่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 
นี่ไม่ต้องพี่ต้องพี่ต้อง
นี่นี่นี่
ชิดชิดชิด
นี่เฝ้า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 
แอบไปเลยแอบไปเลยแอบไปเลยอย่าฝ่าเปิดอย่าฝ่าเปิดเห็นเรื่องเขาสิหูเด้
เอาเบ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 า
ไปไป
ว่าเขามีอาวุธ
ไปไป
คนโล่งเฮ็ดบัดนี้
ดึกดึกดึก
ดึกดึกดึกเอาเอาเอา
เอาเอาเอาเลย
เอาแลนมาหุ่มเลย
คุณไปจอดข้างรถนะพุ่นอีสีดเออนี่นี่นี่
อันนี้
มึงมึงมึงเจอมึงเจอมึงหน่อยนี่
นี่นี่นี่มันจื้อเท่าไหร่ด้วยนี่
เน มไปต่ำไปไป
ใช่
อัน
ไป
ไปแล้วมันสิไปแล้ว
ได้ผมผมจะลงรถยาก
เอาเอาเสื้อเสื้อนี่เอาเลยเอ้ยเอ้ย
เปิดเปิดเปิด
เห็นไหมเห็นไหม
เขาสิลงรถมาเดี๋ยว
ก็ถามว่าสอบแต่งมือบอก
โอ้โหจะมาขี่มาสีซื้อนี่ต่อ
นี่มือบอก
ไม่ต้องคิดว่าไม่หนังไปต่ำ
เอาอีกเอาอีกนี่เอาอีกนี่
โอ๊ยขา
รู้จักแล้ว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 
ก็ถามว่าสอบแต่งอยู่
รถตู้กับสู่ชีวิต
ช่วยพักเนาะเยตอม
เงือด
มาข้องตุย เดี๋ยวเรื่องอัปเดตต่อ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
เอ้ยมันเห็นผู้บ่าว <laughs> สีผู้บ่าวหรือเปล่า
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไอ้จีเนี่ย
เอาไปจีเลยอาจารย์เย็นเย็นเย็นแล่นหนีแล้ว
อันไปหาอยู่คาเฟ่อยู่จำรู้ได้ว่าตอนนั้นเคยไปคาเฟ่อยู่
ดีครับ
พี่จื้อตรงไหนพี่สวัสดี
อืม
ฝากเบอร์เก้านาราก่อนหน้าเมืองหลักครับเบอร์ไทยด้วยครับเสือผู้บ้านเฮาครับ
โทรศัพท์พังจีนตาม
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
พอแล้วล่ะครับพอแล้ว
ครับว่าเป็นหยังครับฝากฝากฝากเบอร์ไทยด้วยครับ
เลยอ้วนเอาอ้วนคือมวนค่ะ
วิน้ำจะเบิดล่ะ
จนเบิด
ไอ้จีน้ำนะ
สีพูแล้ว
ขอสีน้ำนะแม่
พี่แล้ว
ไปกันไปก่อน
เขาแลลงมาลุ่มเจ้าเด้อมวนหลาย เอ้า ลาสวนอีแม่ก็ได้
มาล่าสีพวกกันหนึ่งอะ
เวลาสิคนยังคาน้ำจะเบิดแล้วไปเติมมัน
เออเจ้านายเขาเรียนมานะคะ ยุ่มแล้วก็
เขาเอาน้ำไหมก็เติมน้ำ.